เนี่ยครับทุกคน เขตข้ามกาลเวลา บริเวณที่พบรอยสัมผัสของหินสองยุคคือ หินทรายสีแดงยุคแคมเบรียน อายุประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดถึงสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านปี และ หินปูนยุคคอร์โดวิเชียน อายุประมาณ สี่ร้อยแปดสิบห้าถึงสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านปีครับ โดยรอยสัมผัสของหิน ทั้งสองยุคนี้ เป็นรอยสัมผัสที่เกิดจากรอยเลื่อนของเปลือกโลก ที่มีความชัดเจนมากและหาดูได้ยาก เสมือนหนึ่งว่าเราสามารถก้าวย่างข้ามกาลเวลาจากยุคแคมเบรียนไปสู่ยุค ออโดวิเชียนได้เพียงก้าวเดียวครับผม นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเก็บภาพข้อมูลสักหน่อยปึ๊บเผื่อเพื่อนๆทุกคนอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ชัดเจนขึ้นครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับเนี่ยครับเราก็จะเห็นได้ชัดเลยตรงเนี้ย ก็จะเป็นหิน หินทรายสีแดงครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ ก็จะเป็น หิน สีดำครับก็จะประมาณนี้ครับแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณ รอยเลื่อนครับนี่ครับ เมื่อหลายล้านปีก่อน ฟรุป นี่ เอาสาระข้อมูลการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ให้ทุกเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับอืมนี่ครับ ก็จะเป็นหินสีแดงนี่ครับ นี่คือฝั่งทะเลอันดามันครับผม เสียงคลื่นเสียงน้ำ พี่ปูครับอืม อยู่บนโขดหินสี่ห้าตัวครับนอนพักผ่อนหย่อนใจกัน
Every day,
ฟรุป นี
late at night, not okay.
่ ฟรุปนี่ครับ
And I pray, all I need is a better day. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
เนี่ย เย็นสบายกันเลยครับ
You think anyone can save me? Honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me.
หินสีแดง
Don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
ครับทุกคน สวยงาม ดีอีกแบบหนึ่งครับ
What's wrong with me? I just feel weight.
Better change my mindset, meditate. Pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
โอ้
Think I could change my mind, maybe elevate.
ยอากาศ ดีจังวันนี้ครับโอ้ย อ้าวเรามาสูดอากาศกันให้เต็มปอดเลยครับ นี่ นี่
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace?
นี่ก็จะ เป็น
You're only young once, yeah, that's all great.
คลอง กินลูก
But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
ไม้ ยืนต้นขนาดเล็กครับนี
Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
่
I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
แล้วก็ โพทะเล
Some of us need purpose to overcome.
ครับ
But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life
ลงไป
every day, late at night,
ใกล้ชิด
all I want, and I pray,
น้ำทะเลกันครับ นี่ โอ้โห อืมพี่ปูครับอืม คุณผู้ชมครับ ทริปเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา อี พี ที่สาม แล้วก็จะจบลงใน อี พี นี้นะครับ ก็ก่อนปิด เราก็ จะมาให้ข้อมูลอ่ากันเล็กน้อยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคน ที่ยังไม่ ได้ทราบหรือว่าทราบอยู่ก่อนแล้ว หมู่เกาะเภตราหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าอ่าวนุ่นที่เชื่อมต่อระหว่างอ่าวปากบาราหรือว่าท่าเรือปากบาราของเราปัจจุบันนี้ครับ เป็นแผ่นดินธรณีวิทยาที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของไทยเราครับในอดีตเคยเป็นทะเลเก่าเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน ตามริมชายฝั่งแนวเขาโต๊ะหงายก็จะมีปรากฏการณ์ รอยเลื่อนของแผ่นดิน ซากฟอสซิล ของสัตว์ทะเล เช่น นอติรอยด์สัตว์ตระกูลปลาหมึก แล้วก็จะมีแมกไม้นานาพันธุ์ที่เกิดตามริมแนวเขาอาทิเช่น ต้นปอรังกาวี ต้นกระบี่ขนนุ่ม พองกินลูก ต้นรองเท้านารี สีขาวขวัญสตูลเป็นต้นครับ และรวมไปถึงสะพานข้ามกาลเวลาแนวทางเดินที่มีความยาว สามกิโลเมตร ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาธรรมชาติพืชพันธุ์ไม้ที่สวยงามแปลกตา และสัตว์ตัวเล็กๆ เช่น ปูก้ามดาบ หอยโร่ ปลานาหิน แล้วก็ปลาโทงครับ ทุกคนครับ นอกเหนือจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตราแล้ว เมืองสตูลยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย ทั้งเกาะทะเล ถ้ำน้ำตก ท่าเรือและหาดทรายสวยๆ เกาะแก่งต่างๆ อาทิเช่น เกาะไข่ เกาะเขาใหญ่ เกาะตะรุเตา และเกาะรีเปะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเลยแหละครับ ถ้าทุกคนมีโอกาสเชิญมาเที่ยวกันสักครั้งนะครับ มาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์ เติมพลังงานบวกกันให้เต็มปอดกันเลยครับ ที่นี่อากาศดีมีสีสันสมกับคำขวัญจริงๆครับ สตูล สงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ของแท้ตามนั้นเลยครับผม ท้ายทริปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่สละเวลาเข้ามารับชมกัน ผมหวังว่าคงสนุกสุขใจกันไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วทริปหน้าเรามาพบกันใหม่ว่าจะไปกันที่ตรงไหนกันต่อ ทริปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข พบแต่ความเจริญ ธรรมะรักษาวาสนาดี มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่ขาดมือกันนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ อันยอง